เฮ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะเดินทางไปสอบ
โอเน็ต
o-net ซึ่งเป็นวันที่2แล้วนะคะของม.6 นะคะ ซึ่งเมื่อวันแรกเราสอบเมื่อวันเสาร์นะคะแล้ว ไม่ได้ค่ะ
ไม่ครับ
พอยุคนี้เป็นยุคโควิดนะคะ เราต้อง ใส่หน้ากาก
ใส่แมส
ใช่ค่ะใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดนะคะ ค่ะเมื่อ วันที่2วันแรกนะคะ เราได้เดินทางไปสอบที่โรงเรียนสิรินธรค่ะ เมื่อวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เราก็หยุดพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเป็นวันเลือกตั้ง เทศบาลของเทศบาลค่ะ ค่ะ ส่วนรถที่เราจะไปนะคะ ก็นี่เลย
นี่นะคะ
ค่ะก็โรงเรียนนะคะ ก็ได้ทำการเหมารถนะคะทั้งหมด4คันนะคะ ซึ่งเรานะคะ ก็ได้นั่งคันที่1นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราก็ รอค่ะ รอขึ้นรถรอเพื่อนมาครบขึ้นรถค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเรากันเลยไป รถชนรถชน
อืม
ใช้คู่บัณฑิต
อันนี้เราจะทำเป็นภาพเร็วๆใช่ไหม เอ้า
คนดูมันจะปวดหัว
นี่นะคะทุกคนก็จะรอ
เดี๋ยวคนดู1 ล้านคนจะปวดหัว
ขึ้นรถกันนะคะ นัด6:20แต่มาเท่าไหร่มา7 โมงค่ะ
ตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะคะ เพื่อนก็ยังมาไม่ครบนะคะ ช้าอะไรนักหนารู้ไหมว่ากว่าจะไปถึง
จอยบ่นอะไรแต่เช้า
บ่นเก่ง
ค่ะขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับวิชาสังคมคะ
หน้า อ่า หน้าตาดีครับหล่อครับ อารมณ์ดีครับ
เย่นะคะ ตอนนี้รถของเราก็ได้เดินทางมาแล้ว นะคะเราก็ไปรถคันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรถของโรงเรียนสุภกิจพิทยานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ เดินไปขึ้นรถกันค่ะไปจับจองที่นั่นนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันเลยไป
ว่าง
ค่ะนี่นะคะเราก็จะเดินทางขึ้นรถแล้วค่ะไปเลยไปด้วย
ห้องหนึ่งเนาะ ธนพัฒน์
สวัสดี เราชื่อแซ่ขวัญกุดันนะ
ใจขวัญ
ธัญพรค่ะ
ธัญพร
เย่ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศของรถของเรา
ถ้ากูไม่บอกให้มึงตั้งนาฬิกาปลุกมันก็ไม่มาก่อนกู
สวัสดีค่ะ กูได้ที่4
อันนี้เป็นทรงผมใหม่นะคะเนี่ยฝันว่าเมื่อคืนไปสอบทำทรงผมนี้ตื่นมาก็เลยทำทรงผมนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปสอบแล้วนะคะ
เมื่อคืนกูฝันว่ากูทำโอเน็ตได้เยอะแต่ความเป็นจริงแล้วกูทำไม่ได้
เองว่าเราจะทำข้อสอบได้ปะไม่
ได้ทำ
วันนี้นะคะ ก็สอบวิทยาศาสตร์กับภาษาไทยนะคะ เดี๋ยว
ลบไม่ออกสัก
โอ้ เมื่อกี้นะคะ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเดินทางไปแล้วนะคะ เราเดินทางไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ ถึง แล้ว
ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะเราก็ได้เดินทางมาถึง สถานที่สอบแล้วนะคะ ก็ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปห้องสอบแล้ว ไปก่อน
ที่อาคารสรรพสามารถหรืออาคาร
แล้วก็สอบอาคาร3นะคะ
ส่วนจอยก็อาคาร5ใช่ไหม
อาคาร3
นะคะเมื่อผู้เข้าสอบมาถึงสนาม
อาคาร 3 กู
337
สอบแล้วขอให้ผู้เข้าสอบได้เร่งตรวจสอบตนเองนะคะว่าได้นำบัตรที่ใช้ในการแสดงตนก่อนเข้าห้องสอบมาด้วยหรือไม่
ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังเดินทางไป อาคารสอบนะคะซึ่ง เราสอบอาคาร 3ค่ะอันนี้คืออาคาร5นะคะ เดี๋ยว
ซึ่งหากผู้เข้าสอบนะคะไม่ได้นำบัตรที่ใช้ในการแสดงตนก่อนเข้าห้องสอบมา
เราไปสอบ เดินไปค่ะอาคารของเราสอบ ก็อยู่ถัดไปเลยค่ะ
ทางสนามสอบจะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบ ดังนั้นผู้ที่
นี่ค่ะก็คืออาคารของพวกเรานะคะ อาคารสอบค่ะ ซึ่งเราก็สอบชั้น3นะคะ
ก่อนเข้าห้องสอบ หรือหากพบว่าได้นำบัตรแสดงตนหายนะคะขอให้ผู้เข้าสอบได้มาแจ้งที่กองอำนวยการกลาง
เย้เย้เย้ ค่ะเดี๋ยวนี่เราก็ ตอนนี้ก็เวลา 7:52 แล้ว ก็เขาน่าจะยังไม่ให้ขึ้นอาคารค่ะรอ
สนามสอบไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนะคะนำนาฬิกาดิจิตอลหรือสมาร์ทวอทช์เข้าห้องสอบ
8-10นาทีก่อนเดี๋ยวเราก็จะ นั่งรอนะคะ
อนุญาตให้ผู้เข้าสอบประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ
บรรยากาศนั่งรอของเรานะคะ
สนามสอบไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำนาฬิกาดิจิตอลหรือสมาร์ทวอทช์เข้าห้องสอบ
คันนั้นประมาณ
อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำนาฬิกาแบบเข็มธรรมดาที่ใช้ดูเวลาเท่านั้นในการทำข้อสอบค่ะ
อะไร ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ
ได้นั่งรอไปที่เรียบร้อย
ขอให้ผู้เข้าสอบนะคะได้ปรับนาฬิกาของผู้เข้าสอบให้ตรง
รอขึ้นอาคารสอบนะคะ8 โมงประมาณ 8:10 นาทีค่ะ
กับเวลาของทางประชาสัมพันธ์กลาง
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอ
เพื่อการบริหารจัดการเวลาในการสอบ
นั่งทำ ตัวชิวๆนะคะ เดี๋ยว วิชาแรกวันนี้วิชาอะไรนะ
ใคร
สำหรับการสอบในวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม
วิชาแรกนะคะก็คือ วิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็
2564 วิชาแรกเป็นวิชาภาษาไทยรหัส
ฮะ
01 โดยเริ่มสอบเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา
เขาไม่รู้
10 นาฬิกา 30 นาที
ค่ะนี่ค่ะก็เพื่อนเรานะคะเราสอบห้อง
หลังจากนั้นผู้เข้าสอบจะมีเวลาพัก 60 นาที
เดียวกันค่ะใช่ค่ะเราสอบห้องเดียวกันก็คือห้อง 337นะคะ
และเริ่มสอบในวิชาที่ 2คือวิชาวิทยาศาสตร์รหัส
เดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งรอชิวๆก่อนเพื่อจะขึ้นห้องสอบ
05 โดยเริ่มสอบเวลา
เดี๋ยวยังไง
11 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที
เราจะมารีวิวข้อสอบภาษาไทยกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอให้ผู้เข้าสอบได้บริหาร
ฮัลโหล ค่ะ อุ๊ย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  ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการสอบวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ ซึ่ง จะให้รีวิวเหรอวะ บางข้อก็
ทำไม่ทันค่ะ
ง่ายง่ายจนแบบอ่านโจทย์ตอบได้บางข้อก็จะแบบ
จริงอ่ะ
อะไรวะ บางข้อก็จะแบบ อะไรวะข้อไหนดีดูถูกทั้งหมด ก็แต่ก็ถือว่า ทำได้อยู่
ได้อยู่นะ
นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอาหาร ข้าวเที่ยง เราจะเริ่มสอบวิชาต่อไป 11:30 ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะติ๊ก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 
กูตอบว่าลักษณะงาน
ลักษณะ สอบเสร็จแล้วนะคะ ไม่อันนี้ถ่ายนี่เฉยๆเย้ตอนนี้เราสอบเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบาย
ถ่ายรูปกับเพื่อนไอ้จอย
โอ้ยอีบ้า ไม่ใช่ช้าง นะคะเราก็ จะกลับบ้านแล้ว
เราลงไม่เบ
ร้อนมากเลยอ่ะ นั่นนะคะก็ เดินไปขึ้นรถนะคะ รีวิววิทยาศาสตร์วันนี้ก็แบบ ยากมากเลยทุกคน
รีวิวสอบโอเน็ตขนมอร่อยมากเลย
ยากมากเลยทุกคนยากแบบ ยากเวอร์ ไม่ได้ทำไม่ได้เองมันยากมากเลย
เราต้องเดินไปไหน
ขึ้นรถไงสสวทออกข้อสอบแบบ ร้องไห้ค่ะ แต่เราก็ได้จบม.6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหรอวะ เราก็กลับไปทำกีฬาสีต่อนะคะอีก2 วัน เรารู้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วงนะคะ
ตอนไฟดับเหมือนซ้อมตกนรกเลยอะ
จริงๆ เหตุการณ์ไฟดับนะคะแบบ แต่นี้นั่นดับแป๊บเดียวแต่โคตรร้อนเลย
เออจริง
แบบทุกคน
ร้อนมากเลยเสื้อเปียกอะ
ทุกคนรวมกันทุกคนพร้อมเพรียงกันในการเปิดหน้าต่าง แบบ เปิดหน้าต่างกันนั่นแหละก็แบบ ร้อนร้อนมาก ใจเย็นสิคะคุณแพรค่ะ ใจเย็นสิคะ เราจะข้ามถนนแล้วนะคะไป
ไม่
ไม่เหลือ
หมายถึงไม่ร้อน
ไม่ ผิวหัวไม่
ติดตามได้นะคะที่ YouTube ของดิฉันเองนะคะ
Joy World นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะทำการลง ภายในคืนนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด <laughs> Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย